และถ้าต้องการความท้าทายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรง พร้อมกับฝึก balance นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะจะเป็น knee push up ค่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนจะสามารถ push up ได้เป็นแบบเต็มรูปแบบโดยเทคนิคง่ายๆแบบนี้ค่ะ นอนลงค่ะ เซตท่านะคะ เหมือนทำ knee push up เลยค่ะ วางมือของเรานะคะ ข้างๆหน้าอกแบบนี้ค่ะ ดันตัวขึ้นนะคะ หายใจออก เป่าพื้น ม้วนก้นเข้า ม้วนก้นเข้า ม้วนสะโพกเข้ารอนะคะนะคะ แล้วก็ตั้งขาขึ้นแบบนี้นะคะ พร้อมกับเทคตัวขึ้น แบบนี้ เวลาลง เอาเข่าลงก่อนค่ะ แล้วก็ดันตัวลงแบบนี้ หายใจออก เกร็งหน้าท้อง ม้วนก้น และยกขาขึ้นแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถทำ full push up ได้ แบบเต็มรูปแบบแล้วค่ะ